สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเขาจะกลับมาไหม อี พี สาม นะคะ แม่หมอแบ่งไพ่ออกเป็นสี่กอง กองแรกสีส้ม สีเขียว สีชมพู และก็สีแดงนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐาน เลือกไพ่หนึ่งกองค่ะ เอาละค่ะ คุณเลือกไพ่ตาม ที่ใจท่านต้องการแล้วนะคะ เราเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเปิดไพ่กันเลยนะคะ แม่หมอแบ่งไพ่เป็นสี่กอง หวังว่าท่านคง มีกองที่ท่านเลือกอยู่ในใจแล้วนะคะ เป็นเป็นการอ่านไพ่เสี่ยงทาย อย่าไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นเพื่อนแม่หมอไปด้วยกันเนาะ เอาละค่ะ เราไปดูไพ่ชุดแรกกันเลย กองที่หนึ่งสีส้มนะคะ ท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เขาจะกลับมาไหมตามไพ่แม่หมอนะคะ การเปิดไพ่เสี่ยงทายครั้งนี้เนาะ เขาจะกลับมาไหมนะคะ ตามไพ่ ชุดที่หนึ่งนะคะ มีห้าไม้เท้า เด็กถือดาบ แปดเหรียญ สี่ไม้เท้า สิบเหรียญ Judgment และก็ราชินีถือเหรียญ Queen of Pentacles ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีเรื่องที่ ไม่เข้าใจกันนะคะ ที่แตกต่างกัน ความคิดที่แตกต่างกัน อาจจะมีการ ไม่เข้าใจกันและต่อต้านกันเนาะ หรือว่าอาจจะต่างคนต่างอาจจะอยู่คนละที่รู้สึก ไม่อบอุ่นเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่าเขาจะกลับมาไหมนะคะ มี มีแปดเหรียญ สิบเหรียญ สี่ไม้เท้า มันมีความรู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่คนละที่ แต่ก็ยังคิดถึงเขาอยู่ ยังคิดถึงกันและกันอยู่ นะคะ ทำงานไปเรื่อยๆนะคะ อยู่นิ่งๆไปเรื่อยๆแหละ แต่ว่าความสัมพันธ์ ความรู้สึกดีๆ ยังมีให้กันอยู่ ถามว่าเขาจะกลับมาไหมชุดแรกกองสีส้มนะคะ มีเกณฑ์ที่จะกลับมาแต่ใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งยังมีความรักความคิดถึงสิ่งดีๆที่เราเคยร่วมกันนะคะเคยสร้างร่วมกันยังมีอยู่ให้กันอยู่ ดังนั้นความรักของคุณสองคนนะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับมา แต่มันยังอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้เพราะมันต้องใช้เวลา ต่างฝ่ายต่างอยู่คนละที่ต่างฝ่ายต่างคิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่เราเคยสร้างมาด้วยกัน ดังนั้นนะคะโอกาสที่จะกลับมามีเกณฑ์ แต่อาจจะไม่ใช่ช่วงระยะนี้นะคะสำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่ง ชุดแรกไปแล้วนะคะสีส้ม ต่อไปชุดที่สองสีเขียว ชุดที่ชุดที่สองกองที่สองท่านที่เลือกกองที่สองสีเขียวนะคะ เขาจะกลับมาไหมนะคะเขาจะกลับมาไหม ความรู้สึกของความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ เหมือนกับว่า มันยังสกาวสดใสอยู่ นะคะอาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่าจะแอบส่องแอบมองกันอยู่ นะคะแต่ด้วยเหตุที่ว่า จังหวะเวลายังไม่เหมาะที่จะกลับมาในช่วงนี้ อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะมีเหตุผลที่ต้องห่างคุณไปหรือมีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะทำให้ เราสองคนอาจจะไม่เข้าใจกันหรือห่างกันไป กาลเวลานะคะจะทำให้คุณสองคนมีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาอยู่ เพราะว่ามันยังมีความห่วงใยนะคะแล้วก็ ยังมีความห่วงใยให้กันอยู่ถามว่าความสัมพันธ์นี้จะกลับมาไหมยังมีความผูกพันห่วงใยกันอยู่ นะคะแต่ว่าที่เหตุผลที่เขาไปเนี่ย นะคะหรือมีปัญหากันก่อนหน้านี้มีเหตุผลต้องไปหรือเปล่า นะคะไปเรื่องการงานไป อาจจะไม่มีเวลากับการทำงานของเราหรือเปล่าไม่มีเวลาให้กับการทำงานจนไม่มีเวลาให้เราหรือเปล่า นะคะทำงานจนไม่มีเวลาให้เราหรือเปล่าทำให้เราต่างคนต่างไม่เข้าใจกันหรือมีเหตุอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราสองคนห่างกันไหม นะคะความห่างไกลภาระหน้าที่หรือเปล่า วันเวลาจะผันเปลี่ยนไปนะคะ ทำให้มีเกณฑ์ที่ ถามว่ามีการกลับมาไหม มันยังมีความคิดถึงกันอยู่ เช่นเดียวกันชุดที่สองนะคะ แต่ด้วยเหตุว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขามีเหตุผล อีกฝ่ายหนึ่งเขามีเหตุผล เขาจึงยังไม่สามารถมาหาเราได้ แต่กาลเวลาจะทำให้เราคิดถึง ทำให้เขาคิดถึงเราหรือไม่ อันนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมา ถ้าหากเราคิดถึง ถ้าเขาคิดถึงเรา นะคะ มีการเปิดใจ ปรับความเข้าใจ นะคะ น่าจะมีเกณฑ์กลับมา แต่ว่าเขาก็ยัง ห่วงใยคุณอยู่ ยังแอบมองแอบส่องคุณอยู่ แต่ด้วยเหตุที่ว่าบางทีเขาอาจจะมีปัจจัยอย่างอื่นด้วยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียว ก็อาจจะเป็นคนครอบครัวเขานะคะ หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบของเขา รอบตัวของเขา หลายๆอย่าง ดังนั้นเมื่อเป็นจังหวะที่ดีเนี่ย เขามีเกณฑ์ที่จะกลับ นะคะ เขามีเกณฑ์ที่จะกลับ แต่ต้องใช้ระยะเวลา ชุดนี้แม่หมอขอ จริงๆแล้วนะคะ มัน มันกึ่งๆกลางๆ มันต้องใช้ระยะเวลาอีกสักหน่อยสำหรับความสัมพันธ์ของชุดที่สองนะคะ ถามว่ามาช่วงนี้ไหม ยังไม่กลับนะคะ ด้วยเหตุที่ว่ามีหน้าที่การงานหรือว่า สิ่งที่เขาต้องทำอยู่เนาะ ดังนั้นอาจจะต้องรอเวลาสักหน่อยนะคะ สำหรับชุดที่สองนะ สีเขียวนะคะ ต่อไปชุดที่สามค่ะ สีชมพูค่ะ สีชมพูเขามีเกณฑ์กลับมาไหมคะ The Moon สามทูอ่าสามไม้เท้า ราชาไม้เท้า The World Justice เก้า ไม้เท้า และก็ The Fool นะคะ ท่านที่เลือกกองที่สาม ท่านที่เลือกกองที่สาม สีสีชมพูนะคะ The Moon นะคะ สามไม้เท้า ราชาไม้เท้า The World นะคะ Justice ห้า เก้าทูอ่า เก้าไม้เท้า แล้วก็ The Fool นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะหยุดนิ่งนะคะ ชุดที่สาม ความสัมพันธ์คุณอาจจะหยุดนิ่ง และมีการพิจารณาไตร่ตรองดีแล้ว เป็นไพ่ The World นะคะ มองการไกล หรือว่ามีเรื่องทำให้เขาขุ่นเคืองใจ ไม่สามารถที่จะ สานต่อไปได้นะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ของชุดที่สาม สีชมพู มีเรื่องทำให้เขาคิดหนักหรือเปล่า หรือไตร่ตรองนะคะ แล้วเขาตัดสินใจและเขาค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองสูงด้วย มีความรับผิดชอบ มีหน้าที่คำไหนคำนั้นหรือเปล่านะคะ เมื่อเขาได้ตัดสินใจอะไรไปแล้วนะคะ เขาคิดแล้วพิจารณาดูแล้วว่าไม่สามารถที่จะสานต่อไปได้ ดังนั้นการกลับมา The Fool นะคะ โอกาสที่จะกลับมาน้อยมากนะคะ ที่จะกลับมาเนาะ ดังนั้นชุดที่สามนะคะ ต้อง ใจเย็นๆเนาะ เผื่อวันหนึ่งเขาอาจจะ อืม อาจจะกลับมาในฐานะเพื่อนนะคะ มิตรสหายก็ได้ แต่ชุดที่สามนี้ยังนะคะ ยังไม่มีวี่แววที่เขากำลังที่จะกลับมา แต่เขากำลังมองไปข้างหน้า และใช้ชีวิตอิสระ เพราะเขาคิดว่านะคะ ความสัมพันธ์นี้เขาตัดสินใจดีแล้ว นะจ๊ะ สำหรับชุดที่สามนะคะ สีชมพูค่ะ ต่อไปชุดที่สี่ สีแดงค่ะ ความสัมพันธ์ของชุดที่สี่เป็นสีแดงนะคะ กองที่สี่ สีแดง ท่านที่เลือกกองที่สี่นะคะ ความสัมพันธ์ของเรากับเขานะคะ เขาจะกลับมาไหม เขามีเก้าไม้เท้านะคะ มีสองดาบ มี Chariot มีห้าเหรียญ มี The Magician Hierophant และก็ราชินีถ้วย ความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างจะแข็งๆ หรือว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะลงตัวยากอยู่เมื่อพอสมควรนะคะ พอมีเก้าไม้เท้าเนาะ คิดไปแล้วก้าวต่อได้ยาก สองดาบก็คือจะวางก็วางไม่ได้ จะไปต่อก็ไปได้ยากนะคะ มีการต่อสู้ มีการต่อสู้อยู่บาง อาจจะเป็นไปได้ว่าบางท่านนะคะ ยัง ยังพยายามยื้อเขาไว้ ยังพยายามหรือพยายามยื้อเขาไว้ให้กลับมานะคะ ยัง ยังรักเขาอยู่ ยังมีความสัมพันธ์เขาอยู่ แต่ว่ามันใจของเขามันเหมือนกับว่ามันยุติลงแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นไปอย่างเรียบง่าย เหมือนกับเมื่อมันไปต่อไม่ได้แล้ว เราไม่สามารถต่อไปได้แล้ว แต่เราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ เป็นมิตรสหายกันได้ นี่คือความสัมพันธ์นะคะ การจะกลับมาเราจะ ต้องการให้เขากลับมาอย่างไรนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากที่เขาจะกลับมา แต่เขาสามารถให้ความสัมพันธ์กับเราไปในด้านอื่นได้นะคะ ก็มี ประมาณนี้นะคะ สำหรับท่านที่เลือกสีแดงก็คือความสัมพันธ์ของคุณ ไม่สามารถที่จะ สานต่อได้อีกแล้ว แต่เราสามารถเป็นเพื่อนมิตรสหายหรือว่ายัง คุยกันได้อยู่นะนะคะ แต่อาจจะพยับประคับประคองกันไปในรูปแบบเพื่อนหรือคนรู้จักมากกว่านะคะ ในความสัมพันธ์กองที่สี่ การกลับมาค่อนข้างยากนะคะ ที่จะเหมือนเดิม แต่กลับมาก็ได้ แต่อาจจะเป็นในรูปลักษณะที่อาจจะไม่เหมือนเดิมไปแล้วนะคะ สำหรับท่านที่เลือกกองสีแดงนะคะ โอเคนะคะ ก็มีประมาณนี้สำหรับความรักนะคะเขาจะกลับมาไหมใน Pick a Card ไพ่เสี่ยงทายนะคะ อย่าซีเรียสนะคะ เอาเป็นแนวทางเป็นดูเป็นความบันเทิงเนาะ ถ้าอย่างไรแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอด ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะคะ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ